สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Overwatch สอง ครับ Juno support ตัวใหม่นั่นบูโน่เอาใหม่เอาใหม่ Juno support ตัวใหม่ไอ้นี่ก็บูโน่อ่าอีกรอบนึง Juno support ตัวยังจะบูโน่อยู่ Juno support ตัวใหม่เปิดให้ทดสอบ สาม วันแล้วนะครับ ก่อนจะเข้าเกมในซีซั่น สิบสอง วันที่ ยี่สิบ สิงหานั่นเอง ช่วงทดลองเนี่ยก็มีเหมือนกับตอนเวนเจอร์แล้วก็เมาก้าเนาะอันนี้เป็นทิศทางที่ดีนะครับ ให้ผู้เล่นได้ลองเล่นตัวใหม่ก่อนที่จะเข้าจริง แล้วก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นจากผู้เล่นเนี่ยไปปรับเพิ่มด้วย เพื่อให้ตอนที่เข้าจริงเนี่ยมันน่าจะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดถึงความสามารถพื้นฐานของ Juno แล้วก็ไปพูดกันถึงเรื่องความเห็นเรื่องข้อดีข้อเสียในภาพรวมเนาะเล่นคู่กับ sup ตัวไหนดีนะครับหรือว่า comp มันต้องประมาณไหนในการเล่น Juno ซึ่งก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็ต้องพูดเลยว่า Juno น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ skin ล้นแน่ๆนะครับ คือเราเห็นการดีไซน์การออกแบบมาเนี่ยเราค่อนข้างจะเดาได้เลยว่านี่จะเป็นเหมือนตัวทำเงินให้ Blizzard แน่นอนนะฮะก็รอดูแล้วกันว่า skin จะเยอะแค่ไหนนะครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกความสามารถพื้นฐานของ Juno นะครับปืนหลักเนี่ยคลิกซ้ายจะยิงกระสุนชุดละ สิบสอง นัดเป็น hitscan burst นะครับคือยิงปุ๊บเนี่ยโดนปั๊บเลย max มี หนึ่งร้อยแปดสิบ นัดก็ยิงได้ สิบห้า ชุด damage ต่อนัดอยู่ที่ เจ็ด หน่วยนะครับหนึ่งชุดก็คือคูณ สิบสอง ไปก็จะเป็น แปดสิบสี่ หน่วย ไม่สามารถ headshot ได้ ระยะที่ damage เริ่มลดเนี่ยเริ่มในช่วง สามสิบ เมตรเป็นต้นไปนะครับถ้าไปลองในสนามฝึกซ้อมก็จะเห็นได้ชัดเจนเลย แล้วก็ไปสุดที่ สี่สิบห้า เมตรนะครับอ้างอิงจากการทดสอบของคาคิวเนี่ยจากปกติ damage เนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ด ต่อนัดถูกไหมจะเหลือ สองจุดหนึ่ง หรือว่าลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับกระสุนเนี่ยทำ damage ได้ก็สามารถ heal ได้เช่นกัน ลักษณะก็คือคล้ายกับปืนของอาณาเลยเนาะอยู่ที่ว่าโดนเพื่อนหรือโดนศัตรู heal ก็เท่ากับ damage ที่ทำเลยนะครับ แปดสิบสี่ หน่วยต่อ หนึ่ง ชุด แล้วระยะเนี่ยก็มีผลต่อปริมาณการ heal ด้วยเช่นกันนะครับต่ำสุดก็อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง หน่วย เมื่อระยะเกิน สี่สิบห้า เมตรเหมือนกับ damage เลยนั่นเอง heal และ damage ต่อวิจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด หน่วยนะครับถ้ารวม reload ก็จะลดเหลือประมาณ เก้าสิบ หน่วย ไม่ได้แย่เลยนะครับกระสุนของ Juno เนี่ยสามารถโดนกินได้นะครับจาก skill ดูดของแท้งหลายๆตัว ส่วนโล่เนี่ยก็ยิงติดอยู่แล้วนะครับถ้าสมมติเราจะยิงศัตรูแต่ว่าโดนเพื่อนที่เลือดยังไม่เต็มเนี่ยมายืนบังเราอยู่ มันก็จะฮิวเพื่อนก่อนนะครับแล้วกระสุนที่เหลือถึงจะทะลุไปโดนศัตรูที่อยู่ข้างหลัง การยิงก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ยากนะ คือเวลายิงเนี่ยเราก็ต้อง track ตามตัวเพื่อนเนาะเพราะว่ากระสุนมันจะยิงออกมาเป็นชุดเนาะมันปลืดๆมันไม่ได้ยิงแบบนัดเดียวแล้วก็ฮิวไปสิบสี่มันก็ต้องตามตัวให้ได้ เราต้อง track ตามตัวเพื่อน หรือตามตัวศัตรูที่เราจะยิงทำให้บางทีเนี่ยเวลาที่อยู่ใกล้ๆ มันก็จะมีความแบบ track ยากหน่อยเนาะแปลว่า damage หรือว่าการ heal เนี่ยมันก็จะลดหลั่นกันไปตามการเล็งของเราด้วยนั่นเอง ต่อมาคือ passive ครับ Martian Overboots รองเท้าบูทสั่งทำมาจากดาวอังคาร อันนี้ทำได้ สอง อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ double jump ได้แบบเกนจิ แล้วก็อย่างที่ สอง คือ hover ระหว่างลอยอยู่ในอากาศ คือเราจะแบบค่อยๆตกได้ เออไม่ได้ตกแบบเร็วๆนะ มันจะคล้ายๆ Mercy แล้วก็ Echo นะครับ ต่อมาคือ skill shift นะครับ Glide Boost อันนี้กดแล้วจะลอยไปมาในแนวราบได้ สี่ วิทั้งหมด ไม่ได้บินได้อิสระอย่าง Echo หรือว่า Mercy ตอนที่กด ulti นะ มันจะสามารถขึ้นลงในแนวตั้งได้แค่นิดหน่อยครับ เวลาที่เจอพื้นที่สูงกว่ามันก็จะขึ้นได้นิดหนึ่ง หรือว่าเจอขอบประตูบังหัวเราเนี่ยมันก็จะลงได้นิดหน่อย ถ้ากำแพงตรงไหนเป็นแนวโค้งเนี่ยสามารถเอาตัว Juno ถูกับกำแพง เพื่อขึ้นไปที่สูงที่ปกติเนี่ยขึ้นไม่ถึงได้ด้วยครับ เช่นในรูนาสปีที่คาคิวเขาไปทดสอบมาเนาะ ในระหว่างใช้เนี่ยมันจะลอยจากพื้นนะครับ เพราะฉะนั้นการกดกระโดดทีนึงตอนที่เรากดใช้ skill แล้วเนี่ยมันจะนับเป็น double jump เลยนึกออกไหมหมายความว่าถ้าเรากระโดดก่อนแล้วค่อย shift แล้วค่อยกระโดดอีกทีเนี่ยมันก็จะขึ้นได้สูงกว่านั่นเองนะครับ ถ้ากดใช้อีกทีจะเป็นการยกเลิก skill ก่อนหมดเวลาได้นะ ระหว่างใช้เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่นับจังหวะพุ่งตอนที่กดใช้ตอนแรกนะครับ อันนั้นมันก็จะพุ่งเร็วกว่าเนาะ cooldown อยู่ที่ แปด วินะครับ เริ่มนับเมื่อ skill หมดหรือเวลากดยกเลิกเนาะ ต่อมาคือ skill คลิกขวานะครับ Pulsar Torpedo ล็อกเป้าศัตรูหรือว่าเพื่อนแล้วก็ยิงกระสุนออกไปนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนก็ได้ heal ถ้าเป็นศัตรูก็ทำ damage เวลาล็อกเนี่ยขึ้นกับระยะของเป้าหมายด้วย คือถ้ายิ่งไกลเนี่ยมันจะใช้เวลานานขึ้นนะครับ มากสุดก็น่าจะ หนึ่ง วินะจากที่ไปอ่านมา ล็อกไกลสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับ ตอนล็อกเป้าเนี่ยต้องมี line of sight ตลอด อันนี้สำคัญมาก ไม่งั้นเป้าหาย มีเวลาให้ล็อกเป้าทั้งหมดเนี่ยสี่วิด้วยกันนะครับ พอล็อกเสร็จแล้วเนี่ยกดยิงไปปุ๊บ มันจะยิงกระสุน projectile วิ่งหาเป้า แต่ถ้าคุณไม่ได้กดยิงมันไม่ยิง auto นะนึกออกไหม อันนี้ไปปรับใน setting ก็ได้นะครับ เป็นคลิกขวาค้างแล้วก็ปล่อย อันนี้แล้วแต่คนถนัดเนาะ แต่ถ้าเป็น default เนี่ยคุณจะต้องล็อกเป้าเสร็จ แล้วคุณกดคลิกซ้ายเพื่อยิงด้วยนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนมันจะวิ่งทะลุกำแพงตามเพื่อนได้ พอยิงออกมาปุ๊บมันจะวิ่งหาเป้า ถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยมันจะวิ่งทะลุกำแพงตามเพื่อนได้ เหมือนเวลาเจ๊บัวปล่อยฮิวเพื่อนวิ่งหลบเข้ากำแพงเงี้ย บัวของเจ๊บัวมันก็ยังจะทะลุตามไปฮิวเพื่อนได้อยู่นะครับ ซึ่งมันจะฮิวเพื่อน เจ็ดสิบห้า หน่วยทันทีและ หกสิบ หน่วยภายใน สาม วิอ่าแปลว่ารวมๆเนี่ยเพื่อนได้ฮิวทั้งหมด เจ็ดสิบห้าบวกหกสิบ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นศัตรูเนี่ยจะต้องมี line of sight นะครับถึงจะโดน หมายความว่าถ้าสมมติเรากดยิงไปแล้วนะศัตรูหลบเข้ากำแพง กระสุนมันก็จะติดกำแพงนะครับ ถ้ามีโล่อย่างเงี้ยก็ติดโล่ด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าโดนศัตรูก็จะทำ damage เจ็ดสิบห้า หน่วยทันทีจำนวนเป้าที่ล็อกได้ของ skill นี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะไม่จำกัดเนาะ อย่างอันเนี้ยผมก็สามารถล็อกได้ หก เป้าเลย ซึ่งมันก็ยิงออกไปกระสุน หก นัดนี่แหละ ของจริงเนี่ยก็อาจจะเป้าเยอะมันก็ยากเนาะ <laughs> การที่แบบทุกคนจะอยู่ใน line of sight ของเราในจังหวะที่เรากำลังล็อก แล้วก็แบบยิงออกไปแล้วจะโดนหมด แต่เพื่อนเราเนี่ยก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ อยู่ใน line of sight เดียวกัน เราก็ฮิวทุกคนได้พร้อมกันเลยด้วย skill นี้เนาะ แต่ถ้าเรากดยกเลิกหรือเวลาล็อกเป้าเนี่ยมันหมด โดยที่เราไม่ได้ล็อกเป้าใครเลยในช่วงเวลานั้นนะ cooldown มันจะลดเหลือ ห้า วินะครับ ไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าไม่ได้ล็อกเป้าใครเลยในช่วงเวลาเนี่ย เพราะว่าถ้าสมมติมันล็อกไปแล้ว แต่มันหมดเวลาหรือว่าเราไม่ได้กดยิงเนี่ย มันก็ยังจะติด cooldown สิบ วิอยู่ดีนะครับ ต่อมาคือ skill E ครับ Hyper Ring อันนี้เปิดวงวิ่งเร็ว boost speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนที่ยืนข้างๆ แล้วก็ด้านหน้าตอนกดใช้ แล้วก็คนที่วิ่งทะลุวงก็ได้ buff เช่นกัน อันนี้ได้ยินไม่ผิดนะ คือตอนที่เรากดใช้เนี่ย เพื่อนที่อยู่ในระยะ ห้า เมตร รอบๆ Juno นะครับ จะได้ buff speed ด้วย แม้จะไม่ได้วิ่งทะลุวงก็ตาม buff วิ่งเร็วจะอยู่ สาม วินะครับ ถ้าสมมติเราวิ่งผ่านวงอีกเนี่ยก็ refresh เวลา buff เรื่อยๆ ใช้ได้แค่กับทีมตัวเอง ศัตรูวิ่งผ่านวงไม่มีผลอะไรนะ ยิงทะลุโล่ ทะลุดูด skill ต่างๆ ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัว skill เนี้ยมันไม่ได้นับเป็นกระสุน projectile ทั่วไปที่สามารถโดนกินได้ สมมติว่าเราเล็งไปด้านหน้าตรงๆเนี่ยมันก็จะไปเปิดวงได้ไกลสุดเนี่ยสิบห้า เมตรนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันอยู่ใกล้กว่านั้นก็สามารถเล็งพื้นเอาได้เนาะ มันก็จะแตกตัวตอนโดนพื้นนั่นแหละ สมมุติเราใช้ skill เนี้ยพร้อม Glide Boost หรือว่า skill Shift เนี่ยยิ่งทำให้ Juno speed ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยได้นะครับ แต่ว่าตัว speed เนี่ยมันก็อาจจะทะลุ limit ของตัวเกมไป หมายความว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้อยากใช้มันพร้อมกันขนาดนั้น แต่ว่าถ้าแบบเราจะเอาให้มันสุดๆอ่ะเออก็ใช้พร้อมกันก็ได้นะครับ วงเนี่ยจะอยู่ทั้งหมด หก วิ cooldown สิบหก วินะครับ เริ่มนับตอนที่ใช้ หมายความว่ามันก็ใช้ได้ทุกๆ สิบ วินั่นแหละ อย่าง skill นี้เนี่ยถ้าเอาไปเล่นกับลูซิโอเนี่ยก็พยายามอย่าใช้ Amp Speed ของลูซิโอพร้อมกับ Hyper Ring นะครับ เพราะว่ามันก็จะเกิน cap ที่เกมจำกัดด้วยเหมือนกัน แบ่งกันใช้คนละจังหวะมันก็จะคุ้มกว่าไปได้ระยะไกลกว่าเนาะสุดท้ายก็คือ ulti Orbital Ray นะครับ ยิงเลเซอร์ลงมาจากอวกาศ heal เพื่อน หนึ่งร้อย หน่วยต่อวิ boost damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่อยู่ในวงนะครับ เวลาอยู่ในวงก็จะมี ยู ไอ buff ขึ้นบอกด้วยนะ สมมุติเราออกมานอกวงเนี่ย boost damage ก็จะค้างไว้ประมาณ หนึ่ง วิ แล้วก็หายไป กดใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะโผล่ข้างหน้า Juno สี่ เมตรนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ขยับไปด้านหน้าอีก สิบหก เมตร อยู่นาน สิบ วิเนาะ ulti เนี้ยผมรู้สึกว่ามันคือต้นไม้บัวเวอร์ชันอัปเกรดเว้ย คือมันก็ heal แรงกว่า แล้วก็มี boost damage ติดมาด้วย อันนี้เหมือนเมอร์ซี่กด ulti ให้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะของการเคลื่อนที่มันก็มีความต่างนะครับ อย่างต้นไม้ของบัวมันอยู่กับที่นิ่งๆ ถูกไหม ก็เน้นใช้ใน point หรือใช้จุดที่เราอยากยืนอยู่ แต่ส่วนของ Juno เนี่ยเราต้องค่อยๆ ขยับตามวงไปเพื่อที่จะรักษา buff รักษา heal ที่เกิดจากวง ไม่งั้นถ้าเราไม่ตามเราก็ไม่ได้ heal ไม่ได้ buff นั่นเอง ตัว ulti เนี่ยมันมีผลทะลุกำแพงด้วยนะครับ คือต่อให้คุณไม่ได้อยู่ตรงกลาง ulti คุณแบบอยู่ขอบ ulti แล้วอยู่คนละฝั่งอ่ะแบบ ulti มันวิ่งทะลุกำแพงไปทางนู้นแล้ว แต่เราอยู่อีกฝั่งของกำแพงเนี้ยแต่ยังอยู่ในวงนะ เราก็ยังจะได้ buff อยู่นะครับ ภาพรวม Juno หลังลองเล่นมาสักพักแล้ว ผมก็ไปถามความเห็นหลายๆคนมาด้วยนะ รู้สึกว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับ แต่ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้น ว่าง่ายๆก็คือเล่นเอา feel ได้ เออ feeling โอ้ feel good ว่าเล่นตัวนี้สนุกดีได้ทำหลายอย่างเพลินๆเนาะแต่ถ้าจะเล่นเอาชนะเนี่ยมี sup ตัวอื่นที่ดีกว่าแน่นอนนะครับ ทีนี้มาเจาะกันทีละ part ใน part ของความสนุกเนี่ยแค่การยิง heal ยิงทำ damage นี่ก็ถือว่าสนุกแล้วนะ เราต้องตัดสินใจตลอดเนาะเพราะว่าเวลา heal เนี่ยคุณก็ heal ได้ทีละคน อารมณ์มันเหมือนอนาครับคือเราก็ต้องตัดสินใจแม้แต่การยิงธรรมดาด้วยซ้ำกระสุนมันออกเป็นชุดด้วยอ่าจะ heal สองคนในเวลาเดียวกันอย่างเงี้ยก็มีความยากถ้า สอง คนนั้นไม่ได้ยืนใกล้กัน แล้วคุณก็ต้องเล็ง ไม่ใช่จะมา heal แบบล็อกเป้าแบบเจ๊บัวได้เออล็อกเป้าแล้วก็กดค้างแล้วก็ปล่อยแค่นี้มันก็ heal เพื่อนแล้วแล้วมันก็กลายเป็นว่าเวลาที่เราเล่นก็อาจจะไม่ได้รู้สึกสนุกขนาดนั้นด้วย เพราะว่า เราไม่ต้องเล็งเองด้วยซ้ำมันล็อกเป้าให้แล้วนึกออกไหมส่วน skill การเคลื่อนที่นะครับ Shift กับ E เนี่ยเป็นตัวหลักเลยที่ผมรู้สึกว่าทำให้การเล่น Juno มันสนุกขึ้นมาก มี speed ใช่ไหมลอยกลางอากาศได้ มี double jump อีกจาก passive ยิ่งทำให้รู้สึกมีอิสระนะครับระดับหนึ่งเลยในการเล่น คือแน่นอนมันไม่ได้แบบเวอร์วังแบบบินไปไหนก็ได้ หรือว่าแบบ speed เร็วเวอร์แบบลูซิโอไต่กำแพงอะไรขนาดนั้น แต่ว่าแน่นอนมันช่วยให้การเล่นเนี่ยมันสนุกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับไปไหนมาไหนเองได้ระดับหนึ่งเอาตัวรอดก็ถือว่าโอเค แต่ไม่ถึงกับการันตีว่ารอดชัวร์แบบการ ที พี ออกของคิริโกะอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่ามี skill ที่ช่วยเหลือตัวเองได้พอสมควรนะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็นทำให้ตำแหน่งการยืนของ Juno เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญนะใน part ที่บอกว่า Juno เนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็มีหลายเรื่องเลยครับ ที่อยากพูดถึงคือ Juno เนี่ยไม่มีสิ่งที่เรียกว่า get out of jail free card อย่างที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยก็คือ ไม่ใช่ว่าพอจะไม่รอดปุ๊บเนี่ยสามารถกดหนึ่ง skill เพื่อเอาตัวรอดได้เลย ยกตัวอย่างง่ายสุดก็คือคิริโกะนี่แหละ มีทั้ง ที พี หาเพื่อนถูกไหมแล้วก็มีซูสุด้วย แต่ว่าอย่าง Juno เนี่ยมันไม่มีของแบบนั้นเลยนะครับเอาจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีนะหมายความว่าถ้าคนเล่นตัดสินใจพลาด ยืนพลาดเนี่ยก็โดนฝั่งตรงข้ามลงโทษได้นะครับแต่ต่อให้เขามาเนี่ยเราก็ยังพอมี skill นะเออเรามี skill ในการเอาตัวรอดเหมือนกันเพิ่ม speed ให้ตัวเองได้อยู่ แต่มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะรอดจากตรงนั้นได้ชัวร์ๆในขณะที่ถ้าเป็นคิริโกะเนี่ยคุณหันกลับมา ที พี หาเพื่อนที่อยู่ที่อื่นอ่ะคุณก็รอดจากตรงนั้นแหละครับมันการันตีเลยว่าคุณรอดแน่ๆจากตรงนั้นอ่ะ <laughs> เออมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบโอ้แล้วจะลงโทษยังไงก็คือต้องไล่ต่ออีกทีหนึ่งคือมันจะแบบมีหลาย step ในขณะที่ Juno เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเออถ้าพลาดเนี่ยมันก็สามารถไล่ได้ง่ายกว่ากันเยอะ นอกจากนั้นก็คือตัว Juno เนี่ยครับไม่มี skill ที่สามารถ heal ตัวเองได้เลยอ่าคลิกซ้าย heal แต่ก็ heal ได้แต่เพื่อนทำ damage ศัตรูได้คลิกขวาก็ทำ damage ศัตรูได้แล้วก็ heal เพื่อนหมู่ได้ถูกไหมแต่ว่ามันไม่สามารถใช้ heal ตัวเองได้สักอย่างเลยครับซึ่งมันทำให้บางทีเนี่ยเราจะตายใน fight อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไง มุมมองคนเล่น Juno ถ้าสมมติเข้าไปอยู่ใกล้ใน fight มากเกินไป เวลาจะตายปุ๊บเอ้าเพื่อน heal หน่อยเพราะว่า heal ตัวเองไม่ได้เลยถูกไหมมันก็ทำได้แค่ speed วิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะครับแต่ถ้าสมมุตินะตำแหน่งการยืนเราดีหน่อย เราเว้นระยะห่างนิดหน่อย คืออยู่ในระยะที่ยัง heal เพื่อนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแล้วก็ทำ damage ช่วยได้ แต่ว่าไม่ได้อยู่กลาง fight จนแบบไม่สามารถหลบ damage ได้เลย เนื่องจากเลือดของ Juno เนี่ยมันเป็นโล่ฟ้าเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยครับเลือดขาวอยู่ที่ หนึ่งร้อย หน่วย นั่นหมายความว่าถ้าสมมติเราสามารถหลบ damage เข้า cover ได้แป๊บหนึ่งเนี่ยเราไม่โดน damage สักพักมันจะรีเลือดที่เป็นโล่ฟ้า auto อยู่แล้วถูกไหมแล้วก็รีเลือดด้วย passive ของ support ได้ด้วยครับคือเหมือนได้เพิ่มเลือดจาก สอง ทางเลยนั่นเอง ต่อมาก็คือเรื่องของการ heal ของ Juno เนาะคือการ heal เนี่ยมันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย หน่วยก็จริงนะครับต่อวินะซึ่งมันไม่ได้เบาเลยนะครับมันถือว่าแรงพอสมควรเลยนะแต่ว่าพอโดนตัด heal เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ heal สู้ damage ได้มากขนาดนั้นหรอกถ้าคุณเคยลองแบบพยายาม heal ช่วยเพื่อนที่อยู่กลางดงตีน่ะมันก็ไม่ได้ช่วยไหวนะครับการ heal ที่ขึ้นให้เพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นแบบเด้งทันทีเลย แปดสิบสี่ หน่วยถูกไหมมันเป็นลักษณะแบบค่อยๆเพิ่มครับเพราะว่ากระสุน Juno เนี่ยตอนยิงมันออกทีละนัดเนาะคือมันออกรัวก็จริงแต่มันออกทีละนัดยิงไปปุ๊บมันก็ต้องรอแบบ สิบสอง นัดเข้าไปแล้วมันก็ heal ปุ๊บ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 ทำให้กว่าจะได้ heal ครบ แปดสิบสี่ หน่วยสำหรับเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีเวลาหน่วงนิดนึง จังหวะสำคัญสำคัญที่แบบสมมติเราต้องทันทีทันใดอ่ะไม่ heal จังหวะนี้เพื่อนแม่งตายชัวร์มันก็อาจจะแบบ save เพื่อนไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ได้มี skill แบบอมตะอะไรแบบนั้นด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่มีอมตะเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า ในปัจจุบันถ้าพูดกันตรงๆอ่ะมันก็มีส่วนเหมือนกันที่อมตะมันทำให้เกมแบบมีความฆ่ากันไม่ตายสักทีอะครับเพราะว่ามันยื้อกันไปยื้อกันมาไม่จบอะเปลี่ยนมาเป็น speed ในการช่วยเพื่อนเพื่อเอาตัวรอดเนี่ยผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งเท่าอมตะต่อมามาพูดถึงเรื่องของ damage ของ Juno เนาะคือมันทำ damage ได้โอเคระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แรงมากแต่มันก็ไม่ได้เบานะคืออย่างน้อยมันก็ใช้ต่อใช้อะไรเงี้ยได้โอเคอยู่แต่ว่ามันไม่มากพอที่จะแบบสามารถ duel กับ support ตัวอื่นได้ด้วยซ้ำครับสมมติผมแบบเจออิลารีเจอเซนยต้าเผลอๆเจออันนายังสู้ไม่ได้เลยเจอคิริโกะอย่างเงี้ยเออก็ยากมากนะครับมันต้องแบบเน้นใช้ speed ให้เป็นประโยชน์อะเพื่อพยายามให้เขาแบบยิงไม่โดนเราจุกไปจุกมาแล้วแต่เราต้องยิงให้โดนด้วยนะนึกออกไหมเนื่องจาก damage Juno เนี่ยมัน cri ไม่ได้ด้วยถูกไหมต้องเน้นยิงให้โดนแบบต่อเนื่องเท่านั้นนะมันมีแค่ทางนี้ทางเดียวก็ต้องใช้เวลาประมาณนึงนะครับกว่าศัตรูจะตายแล้วถ้าสมมุติว่าเราแบบอย่างที่บอกก็คือถ้าไม่ได้ track ตามตัวศัตรูแม่นๆหรือว่าอยู่ในระยะใกล้ๆมากๆเงี้ยมันก็จะเล็งยากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นการ duel สำหรับผม Juno เนี่ยคิดว่าไม่ใช่ตัวที่ duel เก่งขนาดนั้นถ้าเทียบกับ support ที่มีอยู่ในตอนนี้นะต่อมาคือ skill คลิกขวานะครับอันนี้ผมมองว่ามันเป็น skill ที่ค่อนข้างใช้ยากคือมันเป็น skill ที่ดีนะถ้าถ้าได้ใช้นะครับ <laughs> แล้วก็แบบล็อกเป้าหลายๆตัวไม่ว่าจะเพื่อนหรือศัตรูนะก็ดีถ้าได้ใช้นะครับแต่ว่ามันเป็น skill ที่ใช้ยากเพราะว่าสมมติเป็นผู้ที่เพิ่งได้ลองเล่น Juno นะผมว่ามันจะรู้สึกงงเว้ยว่า skill นี้มันควรใช้ตอนไหนดีวะเนื่องจาก skill เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการล็อกเป้าแป๊บหนึ่งด้วยครับแล้วมันมีเวลาล็อกเป้าให้เนี่ยสี่วิแล้วล็อกเป้านานสุดเนี่ยก็หนึ่งวิถึงจะยิงได้ซึ่งบางทีเราเห็นเพื่อนจะตายใช่ไหมแล้วเราค่อยกด skill เนี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทันก็ได้เพราะว่ากว่าจะล็อกเป้าเสร็จกว่าจะยิงไปที่เพื่อนนะครับต้องมีเวลา projectile วิ่งกว่าเพื่อนจะได้ heal จริงก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วจังหวะคับขันจริงๆแล้วอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่า Juno เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยเพื่อนได้ดีเท่ากับตัวที่มี skill อมตะเพราะอย่างที่บอกกันเนาะก็ skill อมตะมันก็เก่งแทบจะที่สุดในเกมนี้แล้วล่ะโดยทั่วไปเนี่ยผมว่า skill คลิกขวาถ้าจะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเน้นใช้ช่วยเพื่อนจังหวะที่แบบเพื่อนไม่ได้คอขาดบาดตายอะครับเพราะว่าถ้ารอจังหวะคอขาดบาดตายแล้วค่อยคลิกขวาเนี่ยมันอาจจะช่วยเพื่อนไม่ทันเว้ยคือคุณไม่มีเพื่อนให้ช่วยแล้วมันกลับไปอยู่บ้านแล้วแล้วก็พยายามล็อกเป้าให้ได้หลายๆคนนะครับด้วยความที่มันไม่ได้จำกัดจำนวนเป้าเนาะไม่ต้องรีบยิงมากก็ได้มีเวลาอยู่สี่วิเวลาที่กดไปแล้วส่วนของ ulti เนี่ยผมว่ามันก็อย่างที่เปรียบเทียบกับต้นไม้บัวไปนะครับคือมันดีกว่าต้นไม้ของเจ๊บัวแหละในแง่ที่ว่ามันให้ boost damage เพื่อนแล้วมันก็ฮิวแรงกว่าอ่าแต่ว่ามันเคลื่อนที่ครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละคือมันเคลื่อนที่บางทีก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเนาะคือลองคิดว่าถ้าจุดที่ ulti มันวิ่งไปอ่ะเป็นจุดที่เราไม่ได้อยากจะไป อันนี้มันก็ขึ้นกับสถานการณ์ถูกไหมครับว่าแบบตอนนั้นเราใช้ตอนไหนแล้วมันสถานการณ์ fight เป็นยังไงหรือประเภทด่านด้วยอย่างเงี้ยวิ่งไปตรงนั้นได้ไหมหรือเราแบบถ้าวิ่งไปแล้วจะเสีย point หรือเสียเปรียบอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องดูหน่อยในความไม่ได้เก่งขนาดนั้นของ Juno เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าตัวละครนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันออกมาดีแล้วก็สมดุลกว่า support หลายๆตัวที่มีอยู่ในปัจจุบันซะด้วยซ้ำนะครับเทียบง่ายสุดเลยก็คือ คงหนีไม่พ้นตัวที่ผมเทียบมาเยอะแล้วในคลิปนี้ก็คือคิริโกะนั่นแหละคือคิริโกะตอนมาจำได้ไหมว่ามันเก่งมากๆเป็น must pick อะถ้าคุณไม่หยิบเหมือนคุณแพ้ไปแล้วครึ่งทางอะครับตัวมันทำอะไรได้หลากหลายมากๆมันเก่งมากในการช่วยเพื่อน duel ศัตรูหนึ่งต่อหนึ่ง save เพื่อน ulti ก็โคตรดีอะไรก็ไม่รู้คือมันทำได้ไปหมดเลยอะกลายเป็นว่าคิริโกะเป็น must pick ในตอนนั้นแม้ว่าจะช่วงเนี้ยโดน nerf มาค่อนข้างเยอะโดน nerf ไปหลายอย่างก็ตามนะก็ยังเป็นตัวที่เก่งมากๆอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับคิริโกะแล้ว Juno เนี่ยไม่เก่งเท่าคิริโกะแน่ๆนะครับถ้าถามผมนะแต่ว่ามันมีความสมดุลกว่าแน่นอนทีนี้มาพูดกันเรื่องของว่า Juno เล่นกับ sup ตัวไหนได้บ้างนะครับหรือว่าเล่นกับตัวไหนดีแล้วมี comp ประมาณไหนที่น่าจะเข้ากับ Juno บ้างเนาะเล่นกับ sup ตัวไหนได้บ้างเนี่ยผมก็ต้องพูดก่อนเลยว่าปกติเราก็ควรจะดูนะครับว่าทีมเราเลือก support ยังไงนึกออกไหมเวลาที่เราเข้าเกมมาอย่างเงี้ยเกมทีมเนาะมันก็ต้องดูทีมนิดนึงว่าปัจจุบันเนี่ยทีมเรามันมี heal พอหรือเปล่าเพราะถ้า heal ไม่พอเนี่ยมันไม่มีใครเล่นได้นะครับในทีมแทงก็เล่นยาก ดี พี เอส ก็เล่นยากเพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดในการเลือก support ก็ควรจะเลือก support ที่มี heal ที่เพียงพอเนาะเท่าที่ดู Juno มาลองเล่นมาเนี่ยปริมาณการ heal ผมว่าโอเคนะครับแต่ว่าระยะการ heal มีผลชัดนะอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกินระยะเนี่ยมันก็จะ heal เบาลงด้วยหมายความว่าเราต้องดูตำแหน่งการยืนคือยืนห่างกับเพื่อนบ้างไปเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันก็ต้องแบบเว้นระยะให้มันพอดีพอดีอะอารมณ์อาจจะคล้ายมีความคล้ายคิริโกะนะเรื่อง position การยืนก็คือต้องเว้นหน่อยระยะการ heal มีผลต่อปริมาณการ heal นะครับสำหรับ Juno ถ้าเรายึดหลักการแบ่ง support ด้วยวิธีการ heal นะว่า main support คือตัวที่ heal โดยไม่จำเป็นต้องเล็งคนที่เราจะ heal มากขนาดนั้นกลับกันก็คือ flex support เนี่ยต้องเล็งเพื่อนเยอะหน่อยเพื่อที่จะ heal เนาะ Juno ก็น่าจะเป็น flex support นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือต้อง track ตามตัวเพื่อนค่อนข้างมากแล้วก็จะยิงศัตรูก็ต้อง track ตามตัวศัตรูอีกเช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอตัว main support flex support เนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นบ้างนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างมาคร่าวๆแล้วกัน ประเด็นพวกนี้มันใช้ในการแข่งเป็นหลัก ส่วนผู้เล่นทั่วไปเนี่ยก็อาจจะดูแค่ว่าในทีมของเราตอนนี้มันมี heal ปริมาณเพียงพอหรือเปล่า แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ เท่าที่ลองเล่นมาผมก็เลยรู้สึกว่า Juno เนี่ยสามารถเล่นกับ main support หรือว่า flex support ก็ได้อ่า main support ก็คือตัวที่มักจะ heal น้อยด้วยเนาะ เช่นลูซิโอเมอร์ซี่บริกิตอย่างเงี้ย Juno เล่นด้วยได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนในจังหวะสำคัญสำคัญมันอาจจะไม่มี skill อมตะมาช่วยเพื่อนขนาดนั้น เพราะว่าอมตะส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่ flex support อย่างแบปติสหรือว่าคิริโกะอะไรอย่างงี้นะครับ สมมติคู่ Juno กับลูซิโออย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับ comp ประเภท hyper speed เว้ย คือมันมี speed ของ Juno มี speed ของลูซิโอแล้วก็มี speed ของตะโกน Junker Queen ด้วยอ่าอันนี้ก็โหสาม speed อะคุณ แล้วนึกสภาพสมมุติว่า ดี พี เอส เราเป็นซิมเมทราด้วย หมายความว่า เรา hyper speed แบบมี triple speed อะแล้วเราสามารถ ที พี ไปไหนก็ได้ด้วย เป็น comp ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเป็น Juno กับลูซิโอเนี่ย มันก็อาจจะมาแทนลูซิโอคิริโกะเป็นทางเลือกแล้วกัน อาจจะไม่ได้มาแทนหรอก เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งมันก็น่าสนใจนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าสมมติเข้าจริง แล้วในการแข่งจะมีการหยิบมาเล่นไหม ไม่รู้ว่าในบริบทการแข่งเนี่ย Juno จะ work ขนาดนั้นหรือเปล่า ส่วน comp ที่ดูไม่เหมาะกับ Juno เลยนะครับ ก็คือ comp ประเภท poke นั่นเองอ่าเพราะว่า damage ที่มันมีเนี่ยมันก็ไม่ได้มากขนาดนั้น ปกติแล้ว poke เนี่ยก็ต้องเน้น damage การยิงเนี่ยมันควรจะมีมากเนาะแต่ว่าตัว Juno ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ยังไง sup ตัวอื่นที่ poke ดีกว่าก็มีนะครับ เช่นเซนยาต้าหรืออิราลีนั่นแหละถูกไหมอันนี้ก็เป็น support ที่เก่ง poke มากๆ แล้วอีกความสามารถหนึ่งที่unique มากๆสำหรับตัว Juno ก็คือ speed ถูกไหมครับ เป็นส่วนประกอบหลักเลยก็ว่าได้เนี่ยถ้าสมมติเราเล่น comp poke จริงๆ เราเล่น Juno speed เราไม่ค่อยได้ใช้แน่ๆ ถ้าเล่น comp poke นึกออกไหมเพราะปกติ comp poke ก็จะแบบยืนแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะยิงใครตายหรือใครโล่แตกเสียทรัพยากรเยอะกว่าอะไรแบบนั้นมากกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ speed ปุ๊บมันก็จะเริ่มเป็น comp อื่นและจะไม่ใช่ poke แล้วพวกตัวเลขต่างๆที่เป็นอยู่ในตอนนี้สำหรับตัว Juno เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตอนเข้าจริงนะครับยังไงก็รอดูแล้วกันแต่ผมขอคาดเดาไว้ก่อน อันนี้ก็เดาไปเรื่อยนะคิดว่านางน่าจะได้ buff เล็กน้อย เพราะว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างโอเคแล้วแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะ buff ให้มันดูเก่งขึ้นอีกหน่อยนึงส่วนจะเก่งยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าจะ buff จะ buff อะไรเนาะอาจจะ buff เรื่องการยิงคลิกซ้ายนี่แหละ ผมอยากเห็นเหมือนกันว่าถ้ามัน buff ให้แรงขึ้นจะเป็นยังไง <laughs> อยากรู้อยากรู้ แต่ว่าแน่นอนนะอันนี้ผมแค่คาดเดา มันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้นะครับ ยังไงก็รอดูตอนนั้นอีกทีแล้วกัน ใครยังไม่ได้ลองเล่นก็รีบไปลองนะครับ ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่ากว่าคลิปนี้จะลงเนี่ยอาจจะหมดช่วง test ไปแล้วหรือเปล่า ใครลองมาแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงกับ Juno ก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันบ๊ายบาย